การแยกรูปแยกนามเขาบอกถ้าเรามีสมาธิพอแล้วนะมันจะแยกของมันเอง เพราะอะไรไหมสมาธิที่มันเข้าถึงความสงบอ่ะมันจะละ มันจะวางขันธ์ได้ พอเราวางขันธ์ห้าได้เนี่ยเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเนี่ยเวทนาสัญญามันจะค่อยระงับดับลงไปไอ้ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าสมาธิเกิดพอสมาธิเกิดเห็นไหมมันวางของมันเองมันแยกของมันเอง มันเป็นวิปัสสนาเอง แต่ถ้าจิตเรายังปรุงแต่งยังยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยอุปทานเกิดเนี่ยสมาธิยังไม่เกิดสมาธิเนี่ยมันแยกไม่ได้ เหมือนเราต้องต่อสู้กับนิวรณ์เนี่ยเคลิบเคลิ้มจิตเคลิบเคลิ้มเนี่ยเหมือนที่เรานั่งฟังธรรมนั่งปฏิบัติธรรมอะอันเนี้ยมันติดจากนิวรณ์ มันยังไม่ได้ละอารมณ์ไง เหมือนที่หลวงพี่ได้ทำมาจากในป่า ไอ้ทำ3ข้อนะ ถ้าเราเผลอไปคิดอย่างเงี้ยมันก็เป็นสัญญามันเป็นอยู่ในอารมณ์ในขันธ์ห้าที่เราติดอยู่ในอารมณ์อยู่ไม่ได้ละ เห็นไหมถ้าเราไม่ตั้งใจคิดเราเผลอไปคิดไปหลงไปคิดเนี่ยพอไปหลงไปคิดเนี่ยมันเป็นโมหะหลงอะ เห็นไหมเพราะเราไม่มีสติพลั้งเผลอแต่พอเราตั้งใจคิดอันใดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยในนั้นไม่มีสติอยู่นะชื่อว่าวิตกวิจารชื่อว่าเรามีสมาธิอยู่ไม่มากก็น้อย ตรงนี้แหละท่านั้นสติมันจึงสำคัญไง ที่หลวงปู่บอกว่าถ้าไม่สติมากใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดความเพียรอ่ะมันก็เกิดประโยชน์ ถ้าสมาธิมากแต่ไม่เกิดปัญญาสมาธินั้นก็เป็นฟุ้งซ่านนะ มีแต่ความเพียรแล้วไม่มีสติความเพียรนั้นก็เป็นการอ่อนล้าอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีความพอดีแต่ต้องมีตัวสติ คือพอเรามีจิตเนี่ยมีสติอยู่ที่ฐานที่กายเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย รู้อารมณ์ได้ เพราะในความไม่สงบในกายเนี่ยมันมีความไม่สงบอยู่ แต่นั้นเราต้องตั้งจิตไว้ที่ฐานที่กายที่หลวงปู่ท่านบอกไง
ที่ขอถามฐานของจิตนะคะถ้าตรงนี้กับตรงนี้มันต่างกัน
โยมถามถูกนะเพราะว่าหลวงพี่เลยไปเข้า เราไม่ต้องหลับตานะเพราะว่าจิตเนี่ยหลวงปู่ท่านพูดได้เมื่อคืนใช่ไหมหรือวันก่อนเนี่ย ถ้าเราเห็นภายนอกเนี่ยเราต้องเห็นด้วยตา นะเราเห็นด้วยตาก่อนคือเห็นก่อนถึงจะรู้แต่ถ้าเห็นภายในเนี่ย มันเห็นก่อนไม่ได้มันต้องรู้ก่อน มันจะย้อนกันนะ พอรู้แล้วถึงจะเห็น แล้วการเห็นภายในในธรรมภายในเนี่ยมันไม่ได้เห็นด้วยตาแล้ว มันเห็นด้วยตัวปัญญาคือตัวสติ ตัวรู้ตัวระลึกรู้ได้ เอาแค่คิดตรงนี้ว่าถ้าเราเห็นภายนอกเนี่ย ภายนอกเนี่ยคือสมมุติสิ่งสมมุติเนี่ยเช่นเห็นต้นไม้เห็นสิ่งเนี้ย
นั่นคือตากระทบรูปใช่ไหม
คือ ใช่มันเป็นวิญญาณคือต้องเห็นก่อนถึงจะรู้แต่พอเข้ามาภายในทำภายในเนี่ยต้องรู้ก่อนถึงจะเห็น มันต่างกันแล้ว
เห็นภายในคือเห็นอะไรอะคะ
เห็นอารมณ์ของจิตเนี่ยมันเห็นด้วยตาไม่ได้แล้วถูกไหมล่ะเพราะเราหลับตาอยู่จะเห็นได้ยังไง นึกความเป็นจริงดิแต่มันเห็นด้วยอะไร เห็นด้วยจิตไงจิตมันคือตัวผู้รู้ บางทีพอทำไมถึงเราเห็นจิตไม่ได้เพราะผู้รู้เนี่ยมันยังไม่ถึงรู้ คือมันยังมีความง่วงของอวิชชาครอบงำอยู่ มันก็เลยไม่ถึงผู้รู้คือตัวปัญญา มันได้แค่รู้ แต่ตัวรู้มันยังไม่มีกำลังพอ พระครูบาอาจารย์เขาถึงให้เราเนี่ยมีตัวสติภาวนาไอ้ตัวรู้เนี่ยให้เยอะๆให้ตื่นรู้มันรู้กับยังตื่นรู้กับตื่นรู้นี่ไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหมรู้ว่านั่งสมาธิอยู่อะแต่เรารู้ไหมว่าเรานั่งทำอะไรอยู่นั่งสมาธิอยู่สมาธิได้หรือยังเนี่ยอย่างเงี้ย สมาธิเราตั้งมั่นหรือยังเนี่ยมันต้องรู้ด้วยรู้ตัวเขาเรียกสัมปชัญญะด้วยไม่ใช่สักแต่นั่งสักแต่สวดมนต์อย่างเงี้ยใช่ไหมสวดก็สวดไปแต่ว่าสติไม่ได้อยู่ที่การสวดมนต์ก็มีสวดด้วยอาศัยความจำแต่ไม่ได้สวดด้วยสติสัมปชัญญะ ถ้าสวดด้วยสติสัมปชัญญะจิตจะรู้อยู่แต่บทสวดมนต์อันนั้นแหละจิตเป็นสมาธิจิตเป็นเอคตาจะไม่มีความเมื่อย แล้วพอถึงเวลานั้นจิตจะรวมตัวกันเป็นสมาธิ แล้วมันจะมีความเบื่อหน่ายในการสวดมนต์ บางคนเนี่ยหลวงพี่ อย่างหลวงพี่ชายเนี่ย ไปสวดมนต์ปกติอยู่เป็นฆราวาสสวดชินบัญชร108เนี่ย3 ชั่วโมง อันนี้ท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปสวดตอนเป็นพระนี่108จบชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเอ๊ะมันเร็วจังเพราะอะไรหนึ่งศีลการสำรวมการตั้งใจ มันสำคัญเห็นไหมมันอยู่ที่เครื่องกรองเราอะถ้าเครื่องยนต์เราดีไหมมันก็ไปได้ไวข้ามสมมติบัญญัติได้ย่นระยะเวลาได้ ดังนั้นที่โยมถามว่าไอ้จิตที่วางเนี้ย รู้ลมนะรู้ก็ที่ลมปลายจมูกใช่ไหมลมเข้าเนี่ยแล้วลมตั้งอยู่ลมตั้งอยู่คือลิ้นปี่เราจะเอาลมเข้าแค่ไหนก็ตามจนสุดที่ลิ้นปี่แล้วก็ ลมออกเนี่ยให้ทำความรู้สึกที่ศูนย์กลางกายคือเหนือสะดือหรือตรงท้องน้อยเราเนี่ยหรือถ้าใครไม่เอามาพักตรงนี้นะ ลึกๆเนี่ยแล้วทำให้ลมเนี่ยมันพองขึ้นหายใจเข้าเนี่ยมันต้องพองถูกไหมไม่ใช่หายใจแล้วยุบลงไม่ใช่นะมันจะสวนความเป็นจริงหายใจเข้า ให้กำหนดอยู่ที่ท้องน้อยเลยก็ได้แล้วพอเราผ่อนลมออกมา เอามาผ่อนลงไว้ที่ท้องน้อยแล้วมันจะเกิดความร้อน ไม่เชื่อเรากินน้ำเย็นดิพอกินเข้าไปน้ำจะไปลงที่สุดที่ท้องน้อยแล้วมันจะรู้สึกความเย็นเหมือนที่หลวงพ่อเยื้อนท่านใช้หลักนี้เหมือนกันเลยหลักเดียวกันหมดสติปัฏฐานเนี่ยสติปัฏฐาน4จะใช้แบบเดียวกัน สติปัฏฐาน4ก็คือกายต้องรู้กายก่อนกายกับลมเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ใครบอกว่ากายกับลมนี่ไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่นะกายเนี่ยกับลมเนี่ยเป็นหนึ่งอันเดียวกันเพราะถ้าไม่มีลมก็ไม่มีกาย นะถ้าไม่มีลมเนี่ยกายก็อาศัยอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะธาตุทั้งสี่เนี่ยต้องอาศัยลมเนี่ยเวียนเข้าเวียนออกให้อยู่ได้ให้ทรงธาตุได้ พอเรารู้กายรู้ลมเนี่ยเขาถึงบอกบางทีถ้าว่าสติเรายังไม่มีกำลังมากพอให้เราดูลมให้ดูกาย พอสติเรามีกำลังแล้ว ค่อยดูจิต ดูจิตก็คืออารมณ์ของจิตไงอันนี้คนที่นั่ง ง่วงอยู่เงี้ยทำไมถึงไม่รู้ว่าตัวเองง่วงเพราะอะไร ก็ไม่มีกำลังมากพอไง
ถ้าดูลมแล้วมันเคลิบเคลิ้ม
การดูลมเคลิ้มเคลิ้มเขาถึงให้เรามีภาวนาไงเห็นไหมครูบาอาจารย์ให้มีภาวนาเอาไปผูกไว้ ไปผูกกับสติไว้หลักไว้ที่ศูนย์กลางกายเช่นภาวนาว่าพุทโธไงไอ้ตรงภาวนามันเป็นเชือกไงคอยดึงจิต คอยดึงจิตมันจะไหลไปตกภวังค์กับอารมณ์เคลิ้มเคลิ้ม อย่างเงี้ยบางทีเรานอนเพิ่งตื่นมาเงี้ยเราจะไปทำความเพียรตรงนี้มันยังติดอยู่มันยังไม่สลัดออก บางทีเราก็ถึงให้ ที่หลวงปู่บอกให้ล้างลมเสียในปอดอ่ะมันมีความชื้น ความชื้นนั่นคือวิญญาณนะ วิญญาณของนิวรณ์นะนิวรณ์มันเป็นวิญญาณนะคืออารมณ์ที่ยังค้างๆในจิตอ่ะเช่นที่เราไปติดความเพลินความสุขอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่ากามสุขเนี่ยกามคุณน่ะทำให้จิตเรามีความเคลิบเคลิ้มเพราะนั้นก็ถึงบอกให้ภาวนาไปภาวนาไป ภาวนาไป เพราะจิตมันมีกำลังแล้วอ่ะ มันจะเห็นจิตเพราะฉะนั้นคนที่ไม่สามารถเห็นอารมณ์ได้เนี่ยไม่เห็นจิตเนี่ยไม่เป็นมรรคเนี่ยเพราะว่า ไม่มีหลักไง ไม่เชื่อเลยคนที่เป็นโสดาบันปฏิมรรคเนี่ยยังไม่เป็นผลเนี่ยเช่นว่านั่งภาวนาอยู่เนี่ยถ้าเราปลูกต้นไม้ใหม่ๆเนี่ยต้นไม้ใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไปปลูกเนี่ยที่หลวงปู่บอกถ้าเราไม่เอาหลักไปช่วยปักอ่ะ เอาหลักปักแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีเชือกผูกมันจะเกาะอยู่กับอะไรถูกไหม จิตเราก็เหมือนกัน จิตที่มันยังไม่มีหลักอ่ะ ที่สมาธิยังไม่เกิดอ่ะ ถูกป่ะหรือว่าจิตที่จิตมันยังเรียกว่ายังไม่มีกำลังอ่ะแล้วถ้าเราไม่ผูกอะไรไว้ในหลักอ่ะลมพัดมาไอ้ลมนี่คืออะไรลมก็คืออารมณ์ของนิวรณ์น่ะ ขันธมารน่ะ ก็คืออวิชชามันครอบงำอยู่อวิชชาตัวนี้มันคือขันธมารมันไม่อยากให้ใครอ่ะ พ้นจากอำนาจมันไปได้หรอก มันก็อยากให้อยู่ใต้อำนาจมันอยู่อย่างนี้ มารน่ะมารคือตัวผู้ขัดขวาง ขัดขวางความทำดีขัดขวางการบรรลุธรรมบรรลุถึงความดี ฉะนั้นว่าศีลก็คือความดีอย่างหนึ่งสมาธิก็คือความดีอย่างหนึ่งทำไมเขาบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยนะถึงแม้นั่งอยู่เนี่ยยังไม่ได้ความสงบอ่ะทำไมถึงมีอานิสงส์มาก และถ้าใครนั่งถึงจุดจิตมันรวมเข้าไปสู่สมาธิคือความสงบความว่างเนี่ยถึงมันมีอำนาจมหาศาลมาก มากกว่าคนที่ตักบาตรทุกวันเนี่ยจงหินที่เขาเอาเป็นหินนะขันตักบาตรจะเป็นหินก็ได้ตักจนหินทะลุแล้วนะ ยังสู้อานิสงส์ยังไม่ทู่กับผู้ที่ว่านั่งสมาธิจน เกิดแสงสว่างของจิตก็คือเข้าถึงจิตมันรวมเป็นสมาธิอ่ะ แค่ครั้งเดียวไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคนที่นั่งสมาธิตรงเนี้ย สงบหรือไม่สงบไม่รู้แหละแต่ว่ายังภาวนาอยู่ใช่ไหม อันนี้เป็นการเจริญความเพียรพระเจ้าท่านสรรเสริญและมีอานิสงส์มากเพราะว่าอะไร คือการบูชาท่านอย่างแท้จริงไง ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันคือของจริงที่เราปฏิบัติที่เราเนี่ยที่มาข้ามสมมุติกันอยู่เนี่ย คนที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนี่คือการข้ามสมมุตินะ ฝึกจิตให้เป็นวิมุตตินะ ให้พ้นจากอารมณ์ของขันธ์มารของนิวรณ์นะ ลองคิดดูเราฝึกมาเท่าไหร่แล้วบางทีก็ยังเคลิ้มเคลิ้มอยู่ใช่ไหม เพราะเราไม่ได้ฝึกอย่างต่อเนื่องถูกป่ะหลวงปู่ถึงบอกให้เราเนี่ยรักษาอารมณ์ไว้อารมณ์ของ อะไรนะของสมาธิคืออันนี้มันสมาธิมันจะหล่อเลี้ยงได้ก็ต้องมีภาวนาหล่อเลี้ยงมันไง ร่างกายสังขารเราอยู่ได้ก็เพราะอาหารนะ ที่หล่อเลี้ยงอยู่เนี่ย เราต้องกินทุกวันเลยนะ ทั้งๆที่เราเมื่อวานก็กินแล้วอะ จิตก็เหมือนกันต้องภาวนาตลอดตราบใดเรากินอาหารอยู่เนี่ยครูบาอาจารย์เขาจะเปรียบเทียบอย่างเงี้ยตราบใดเรายังต้องกินอาหารเนี่ย จิตเราก็ต้องภาวนาตลอดเพราะมันก็หิวตลอดเหมือนกันหิวคืออะไรตัณหาไงไฟสามกองมันเผาเราตลอดเวลา กามฉันทะพยาบาทเบียดเบียนอะนี่ โทสะโลภะโมหะมันมีอยู่ตลอดไงถ้าเราไม่ภาวนาเนี่ยมันก็กินเราตลอดอ่ะมันก็ทำให้พาเราไปถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีคิดแต่สิ่งไม่ดีอย่างที่แม่ชีตำหนิตีเตียนพระเพราะอะไรมันเป็นอกุศลเก่าอ่ะเห็นไหมมันเคยทำมาเป็นนิสัยอ่ะ เป็นสันดานอยู่ในจิตเงี้ยอันนี้การจะถอดถอนคือกำหนดรู้เท่าทันมัน พอรู้เท่าทันมันเป็นกรรมไหม ยังไม่ครบกรรมบท10นี้ไม่ติดกรรมนะมันเกิดที่ใจเป็นมโนวิญญาณพอเราดับได้วิญญาณนั้นก็ดับไป ดับไปที่ใจเขาบอกว่าตัดกรรมตัดที่ใจเนี่ยกรรมทั้งหลายเกิดจากที่ใจหมด งั้นถ้าเมื่อเกิดที่ใจเราดับที่ใจได้ ก็เป็นโมฆะแล้ว นี่เขาเรียกว่าจิตเป็นวิมุตติเพราะจิตเป็นวิมุตตินี้มีโทษไหมไม่มีโทษ เพราะเรายังไม่ไปด่าพระเลย ถูกป่ะถ้าด่าพระปุ๊บ มีคู่กรณีปุ๊บ พระเกิดความไม่พอใจเนี่ยจึงจะเป็นเวรกันแล้ว อันนี้ยังไม่ครบกรรมบทไงได้แค่มโนกรรม อย่างเงี้ย และที่แม่ชีมาถามจะแก้ไขยังไงเนี่ย มีหิริมีความละอาย คืออยากจะแก้ไข เนี่ยไอ้ตัวนี้คือมรรคแล้ว หนทางที่เป็นอริยะแล้ว เพ่งโทษตัวเองที่สำนึกที่อยากแก้ไขอยากออกจากกรรมตัวนี้คนเราที่จะพ้นจากกรรมได้คือคิดอยากจะออกจากกรรมอยากจะแก้ไข ถ้าคนที่อยากจะออกกรรมนะอยากจะออกจากกรรมอยากจะพ้นกรรมแต่ไม่คิดจะแก้ไขนะอันเนี้ยมันเป็นพวกที่อะไรอะเขาเรียกว่า มันไม่ใช่ประมาท มันเป็นแค่ได้พูด ถูกไหมเหมือนคนที่บอกว่าโอ้เบื่อจังเลยเบื่อแล้ว แต่ยังไม่ได้ละอะไรยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมเหมือนคนที่เนี่ย ไม่คือรอให้แก่เฒ่าแล้วค่อยมาปฏิบัติ เห็นป่ะแล้วค่อยมาละ หรือรอให้มีเงินก่อนค่อยมาทำบุญอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความเข้าใจผิดไง จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่จำเป็นมันอยู่ที่วัยมันอยู่ที่ภพภูมิชาติเก่าของเขา บางคนที่เขาเป็นเกิดมาเขาเคยได้ภูมิธรรมของพระโสดาบันใช่ไหมโสดาบันปฏิผลน่ะ เขาเกิดมาเขามีภูมิธรรมของปฏิสาวรปฏิผลเลยคนที่เคย มีโสดาบันปฏิมาก็คือให้ทานเจริญศีลภาวนาสวดมนต์ชอบทำบุญสุนทานพวกนี้มันมีจิตอยู่ในวาสนามาแล้วพอเกิดขึ้นมามันก็มีจิตใจ สร้างบุญสร้างกุศลเลย อยากจะมาขึ้นปฏิบัติอย่างเงี้ย
แต่ ขอย้อนหน่อยได้ไหมคะ
ย้อนว่า
การที่ว่ากักลมเนี่ยแม่ชียังไม่เข้าใจค่ะ
ได้เวลาแล้วเราอ่ะ อ๋อไม่ชีต้องทำอยู่บ่อยๆเนี่ย หายใจเนี่ยเราหายใจธรรมดาเราจะไปเกร็งหรือจะไปบังคับลมใช่ไหมเนี่ย ลมหายใจเราหายใจทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแต่บางทีเรายังไม่คุ้นเคยกับมัน หายใจเราก็รู้เข้าเนี่ยพอเข้าเนี่ยเราไปสุดแค่ไหนมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ย สองถ้าเราจะไว้ตรงนี้ก็ได้แต่ต้องทำความรู้สึกตรงนี้ที่ ตรงท้องน้อยเนี่ย
ความที่ว่าจะเอาไว้ตรงนานแค่ไหนประมาณ
นานแค่ไหนครับอึดใจหนึ่งอะ ชั่วขณะหนึ่งอะ ถ้าเอาไว้นานๆน่ะมันก็จะอึดอัดถูกป่ะเอาแบบ เหมือนก็เรียกว่าถอนหายใจรู้จักถอนหายใจไหม แบบนั้นน่ะ สุดลมหายใจเขาเรียกว่าสุดลมหายใจอ่ะแล้วก็ผ่อนออก
เอาแบบธรรมชาติไม่ต้องไปกักมันใช่ไหมคะ
ใช่ธรรมชาติธรรมชาติแต่ที่หลวงปู่บางทีเราให้คล้ายท่านให้ทำ บางทีมันมีวินิวรณ์มากไงเราต้องกักลมไว้เพื่อให้มันจิตมันตื่นเพราะว่าเวทนาเนี่ยพอลมหายใจเนี่ย สมมติเรานอนอยู่เนี่ยมีคนมาบีบจมูกเราเนี่ยหายใจไม่ออกไงเผลอเราต้องลุกขึ้นเตะคนนั้นนะเพราะอะไรหรือว่าต้องอึดอัดอ่ะจิตจะดิ้นรนทุรายสติจะกลับมาอยู่ตัวกับตัวเราเลยใช่ไหมมาอยู่ตรงลมหายใจนะอย่างเงี้ย นั้นเขาเอาแค่ละ อึดใจหนึ่งอ่ะแล้วก็ผ่อนคลายผ่อนลมลงไปไอ้ตรงผ่อนลงไปเนี่ยต้องให้รู้ลมได้ลมไปสุดที่ไหน ก็ถ้าครูบาอาจารย์บอกสุดที่เหนือสะดือที่ศูนย์กลางกายหรือที่เนี่ยท้องน้อยเนี่ย ท้องน้อยของเราเนี่ย แล้วก็ ทำความรู้สึกลมเนี่ยลงไป ถ้ามีสติมากพอแล้วเราจะรู้สึกว่าลมที่เรากักไว้พอมันลงไปที่ท้องนั้นมันจะเกิดความร้อนแต่ถ้าไม่รู้เรากินน้ำเย็นไปเนี่ย แบบหลวงพ่อเยื้อนะใช้วิธีเนี้ยสอน ดื่มน้ำเย็นไปโยมและตามดูที่ว่าความเย็นของน้ำเนี่ยไปลงที่ไหนมันจะอยู่ที่ท้องน้อยเหมือนกันไอ้ตัวจุดท้องน้อยเนี่ยคือศูนย์กลางกาย ศูนย์กลางกายจริงๆที่หลวงพ่อสดเขาวัดนะมันจะอยู่เหนือสะดือมา3 นิ้ว เขาเรียกท้องน้อยเนี่ยศูนย์กลางกาย แบบเดียวกัน
ที่เรียกว่าลิ้นปี่
ลิ้นปี่อยู่ตรงนี้ ลิ้นปี่อยู่กลางหน้าอก ลิ้นปี่เนี่ยบางทีเราจุกกินน้ำไปแล้วจุกเนี่ยอะไรกันนั่นแหละลิ้นปี่ แบบสำลักลมก็จิตที่ลิ้นปี่สำลักลม นี่การล้างลมในล้างลม เสียในปอดใช่ไหมล้างลมเสียนะ ลมมันมีความชื้นไงปอดอยู่ข้างไหนอยู่ตรงแถวหน้าอกไม่ใช่เหรอ ถูกป่ะปอดอยู่แถวหน้าอกนะปอดอะ ปอดมีกี่ข้างปอดอะ ถ้าแม่ชีบอกว่ามีข้างเดียวนั้นต้องเป็นปอบแน่นอน
ไปแล้วทาง
ปอดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตรงลิ้นปี่นี่แหละ แล้วเนี่ยมันต้องล้างลมเสียออกมันมีความชื้น ไม่งั้นเราถ้าเรามาตอนคืนเนี่ยอากาศเย็นเราต้องห่มผ้าเพราะอะไรอะปอดเนี่ยถ้ามันโดนความชื้นแล้วมันจะไม่สบาย มันชื้นเกิน ปอดมันเอาไว้ฟอกอากาศ หัวใจเอาไว้ฟอกเลือด ต้องรู้ด้วยนะหลวงพี่ก็ไม่รู้หรอกแต่เนี่ยมันจิตมันทำมันจะสอน ปอดเนี่ยเอาไว้เป็นตัวกรองฟองกรองอากาศ หัวใจอะฟอกเลือด ไตไว้ฟอกอะไร
ก็ของเสือ
ฉี่ใช่ไหม ของเสียเนี่ยผ่านไปในน้ำ มันมีหน้าที่ของมันหมดแหละ อันนั้น ทำอยู่บ่อยกำหนดรู้ลม ลมเข้ารู้ตั้งอยู่ พอเรารู้เนี่ยเราไม่ต้องไปกำหนดแล้วว่าลม <laughs> เข้าลมตั้งอยู่มันรู้ของมันเองเพราะไอ้ตัวรู้ที่เราฝึกมาเนี่ยมันเกิดความชินไง เรารู้อยู่แล้วไง เมื่อเราจะกินข้าวนะกินต้องไปบอกไหมยกขึ้นมาแล้วค่อยอ้าปากมันไม่มีใครบอกนี่เพราะมันกินอยู่แล้วมันรู้อ่ะ อย่างเงี้ย